โอ้ย
วันนี้มาดู น้องๆติดกระเบื้องยางนะคะ ซื้อมากล่องละ 950 กล่องหนึ่งจะมี 20 แผ่นนะคะ กว้างประมาณ 18 เซน ยาว 122 เซนนะคะ 1 แผ่น ตกแผ่นละ 47 บาท มันมีกาวในตัวหรือว่าเอากาวติดต่างหากคะ
กาวติดต่างหากจ้ะ
โอ้
มีรุ่นที่กาวในตัวก็มี
มันน่าจะมีในตัวเนาะหรือมันติดไม่ดีเหรอในตัว มันจะติดเสร็จนะคะ ติดออกมาก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ
เหลือเก็บของนะ
ขอบยังไม่เก็บนะคะ ที่เห็นขยุกขยิก
เก็บขอบแล้วก็เก็บ
โอ้มันบางมากค่ะ น่าจะประมาณสัก2 มิลเนาะ
เดี๋ยวเธอ ก็นี่เดี๋ยวคือบอกเอาไปติดต่อ
ได้ไหม
เฮ้ยได้ได้ได้
โอเคมา
เธอเอาไปใส่หรอ เพื่อนกางเกง
ขั้นบันไดนี่ก็เหมือนกันค่ะ เป็นกระเบื้องยาง
โนนา
เขาแนะนำให้ใช้แบบติดต่างหากเหรอคนขาย
ใช่ครับ
มันจะติดดีกว่า
บอมมองมาเป็นไง